เทคนิคของการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะ อันเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดใครฟังเทศน์หลวงพ่อปราโมทย์เนี่ยนะคะ เอ่อ จะฟังท่านพูดถึงวิหารธรรมนะคะ คือวิหารธรรมเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเหมือนบ้านอะวิหารก็คือบ้านอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องเป็นสิ่งที่เอ่อถ้าเกิดดีที่สุดนะคะ วิหารธรรมนั้นควรที่จะเหมือนกับแค่กายกับใจเราแค่นี้เองนะคะ ไม่ใช่วิหารของธรรมของเราจะต้องออกกำลังกาย จะต้องใช้อุปกรณ์ข้างนอกอะนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติเราเราติ้งต่างอะว่า แล้วถ้าเราไม่มีสิ่งสิ่งนั้นอำนวยความสะดวกล่ะนะคะ มันแปลว่าเฮ้ยเราไม่มีบ้านอยู่เลยนะ จิตใจของเราขาดที่พึ่งทันทีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าวิหารธรรมของวิหารธรรมจริงๆเนี่ย มันควรจะสร้างขึ้นได้แบบในจิตใจอะติ้งต่างเลยเราติดเตียงเงี้ยนะคะ วิหารธรรมของเรามันก็ต้องเหลือแค่กายกับใจ เพราะว่าแบบนะคะ แบบคือแบบบางทีเราจะดูทีวีตลอดก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบเออยังไงอะสร้างพุทโธขึ้นมานะคะ ปรุงแต่งพุทโธขึ้นมาอะไรก็ได้ให้มีความสุขอะให้จิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะนะคะ ดูลมหายใจก็ได้อะดูลมหายใจแล้วสบายๆไปอ่านะคะ สวดมนต์ก็ได้นะคะ ชอบบทไหนอิติปิโสภควา สวดมหาจักรพรรดิก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้แบบใจแบบเออเคล้าเคลียแล้วมีความสุขอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยอ่าแผ่เมตตาไปก็ได้อ่าขอให้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขปราศจากความทุกข์อะไรแบบเนี้ยก็ได้ <coughs> นะคะ เนี่ย หาของตัวเองให้ได้นะคะ ว่าเฮ้ยตัวเองแบบถ้านั่งเล่นๆเฉยๆไม่ต้องมีมือถือไม่ต้องฟังเพลงไม่ต้องฟังเทศด้วยนะเพราะถ้าเกิดวิทยุเสียไฟดับอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่มีเทศฟังนะคะอ่าไม่มีหนังสืออ่านธรรมะนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันจะแบบมีข้อจำกัดนะถ้าเกิดเราจะต้องพึ่งอย่างอื่นอะไรเงี้ยลองหาดูว่าจิตใจเรานึกถึงอะไรแล้วแบบมีความสุขแต่ไม่ใช่นึกถึงแบบเงินมาเงินมาเงินมาอะไรเงี้ยนะคะอันนี้มันจะแบบมันจะไม่เรียกว่าวิหารธรรมนะมันจะเรียกแบบว่าแบบพวกแบบของเครื่องล่ออะไรเงี้ยแต่มันแบบไม่ได้ล่อให้จิตสงบอะสิมันจะล่อให้จิตต้องคิดอะนะคะ ดังนั้นเราต้องต้องแบบเอออะไรก็ได้เครื่องล่อให้จิตมีความสุขความสงบอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าวิหารธรรมของเรายิ่งเป็นวิปัสสนากรรมฐานไม่เลือกอารมณ์เลยนะคะไม่เลือกอะไรก็ได้ที่มันโผล่มาณปัจจุบันขณะนะคะมันจะคิดหนอก็ได้มันจะฟุ้งหนอก็ได้นะคะคือรู้รู้แหลกเลยนะคะรู้ไปหมดเลยรู้รู้รอบอะอย่างเงี้ยนะคะเออยุบหนอพองหนอก็ได้นะคะปวดก็ได้เมื่อยก็ได้ชาก็ได้ร้อนก็ได้หนาวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เก่งมากเลยเก่งมากๆเลยแต่ถ้าเกิดไม่เป็นไรนะคะเรายังเพิ่งฝึกอย่างเงี้ยก็เอาอะไรก็ได้ให้มีความสุขไปก่อนเมื่อมีความสุขแล้วจิตแบบ เออเริ่มมีความสุขเริ่มแบบนิ่งๆแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ค่อยยุบหนอพองหนอคิดหนอต่างๆนานาแบบเราค่อยแบบเหมือนกับเริ่มฝึกให้จิตแบบตามรู้ทันอะไรเงี้ยก็ได้นะคะอันเนี้ยก็เป็นเทคนิคเลยนะคะหาจุดที่จิตมีความสุขให้ได้ก่อนนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยวิปัสสนาจะตามมาค่ะ